คาดไม่ถึงว่าจะเป็นไปได้แอฟขอฟาดเองเบลล่าถึงกับกรี๊ด ชาวเน็ตถึงกับออกอาการอึ้งหลังเห็นตัวอย่างรายการสามแซ่บวันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม 2563 ช่อง 33 HD โดย พอลิพัท จัดไฮเผยคลิปรายการเชิญเบลล่าราณีมาร่วมพูดคุยพร้อมทั้งแคปชั่นบอกว่า มันคืออะไรแฮชแท็กเกิดอะไรขึ้นกับคำว่านางเอกแฮชแท็กอย่าไว้ใจนางเอกแฮชแท็กสามแซ่บอาทิตย์นี้ 33 HD โพลิพัทโดยในคลิปทีเซอร์รายการเบลล่าแขกรับเชิญอินหนักบทจากละครร้อยเล่ห์มารยามาฟาดฟันกับกะละแมพัชรศรีโดยเบลล่าประกาศกล่าวบอกว่าคนเขารู้กันทั้งวงการว่าเธอเป็นคนยังไงคนที่ไม่ใช่ของเธอมันก็ไม่ใช่ของเธอจากนั้นก็เกิดซีนชวนอึ้งเมื่อแอฟทักษอรพิธีกรรีบบอกจัดการเลยค่ะก่อนจะบอกอีกว่าผิดเขาบอกให้ห้ามแต่แอฟเข้าไปห้ามแล้วบอกเดี๋ยวจัดการเองก่อนสวมบทฟาดมากเข้าไปตบกะละแมเองจนเบลล่าร้องกรี๊ดแถมกะละแมอึ้งบอกทักษอรตบฉันว่ะ เล่นเอาแฟนคลับถึงกับเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆด้วยความไม่เชื่อสายตาว่าแอฟจะมีมุมนี้กับเขาด้วย